สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็ช่อง madam finland บ้านนอกก็มาอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะ มาลงสวนคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะ มาซ่อมแซมสวนผักจักหน่อย สวนผักอยู่กลางบ้านนี่ละจ้า มันก็กลางบ้านแล้วนะพี่น้องเนาะบ่กลางบ้านจังใดอะตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเก่าตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่ว่างนะคะสำหรับทำสวนทำอะไรปลูกผักปลูกอะไร ข้างหน้าข้างนี่ก็เป็นบ้านเนาะค่ะเนาะก็ตอนนี้จุ๊บก็คือว่าซื้อลวดมานะคะ ซื้อลวดมาเป็นตาข่ายลวดเล็ก ๆนะคะ ก็จะเอามากั้นน้องหมาน้องแมวนะคะ ตอนนี้ก็ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะทีนี้พอดีมันหมดสั่งมาแค่4 เม็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็สั่งมา4 เม็ดก็ได้แค่นี้อะจ้ะบัดนี้ก็เลยซื้อมาใหม่นะจ๊ะซื้อมาใหม่ก็นี่ค่ะ เอามาเพิ่มอีก5 เม็ดเนาะ นี่ค่ะ มันเม็ดละ30 บาท จ้ะ ก็สั่งมาเพิ่มแล้วก็พอดีไปสวนดอกไม้มาก็เลยไปเจอสะระแหน่นะคะ ก็สะระแหน่ก็10 บาทนะคะ ก็เป็นกระถางกระถางละ10 บาท นี่จ้ะก็เลยเสียมาลงกระถางปลูกนะคะ ไว้กินกับน้ำพริกหรือว่ากินกับน้ำยาขนมจีนนี่ของมักของแซ่บเลยจ้ะพี่น้องนี่ ก็เดี๋ยวจุ๊บกับสภาพี่น้องเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮ็ดมันแล้ว ก็ จะมีอะไรปลูกเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจุ๊บกับสิพาพี่น้องเฮ็ดเลยเนาะเว้าหลายเดี๋ยวมันสิค่ำ ตอนนี้เราก็ทำสวนเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ก็เสร็จแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวต้องหาไม้นะคะเพื่อนหาไม้ไปติดอยู่กับกำแพงเนาะ ตอนนี้จุ๊บก็ทำ กั้น น้องหมาน้องแมวเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นสวนน้อยๆของเรานะคะ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าเนาะนี่ ประตูทางเข้า ประตูทางเข้าก็ไม่ perfect เท่าไหร่หรอก แต่ก็พอกัน หมากันแมวได้นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ รดน้ำต้นไม้อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะก็มาดู ค่ะว่าจุ๊บทำแบบยังไง ก็วิธีทำก็ง่าย ๆนะคะ แค่ซื้อมุ้งลวดมานะคะ หรือว่าตะข่ายลวด มุ้งลวดหรือว่าตะข่ายลวดนี่แหละค่ะ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะหาอะไรมากั้นนะคะ เพราะนี้เป็นรูนิดนึงนะคะเพื่อนนี่ โอเคจ้า มื้อนี้จุ๊บกะขอ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ